ค่ะขอแนะนำตัวเองก่อนแล้วกันเนอะชื่อว่านายมารวยนามสกุลทรัพย์สมบูรณ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องสามอายุ 22 ปี วันนี้สามรับหน้าที่เป็นดีเจวันแรกเลยกับที่นี่นะคะ 94 EFM Great Gossip Great Music กับช่วงแฉเย็นๆแบบนี้พบกับ 3 ได้ทุกวันพฤหัสวันศุกร์นะคะ DJ 3ก็มาแทนพี่สาวที่หน้าตาคล้าย DJ 3มากเลย ลองทายกันดูสิว่า DJ 3เนี่ยหน้าตาคล้ายใคร เข้ามาส่องหน้าส่องตา DJ 3ได้นะคะที่ www.efm.atamedia.com นะคะ ก็จะมาเห็นหน้า DJ น้องใหม่อย่าง DJ 3นะคะว่า DJ 3หน้าตาเหมือนใครเอ่ย แต่ถึงจะเป็นน้องใหม่กับคลื่นนี้ 94 EFM ขอบอกว่าความสามารถไม่ใหม่เลยนะคะ แล้วก็วันนี้มาพร้อมกับข่าวบันเทิงฮอตฮอตฮิตฮิตที่เกิดขึ้นในวงการนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังเนี่ยอยากรู้ว่า วันนี้ใครไปทำอะไรที่ไหนยังไงนะคะ ต้องติดตามฟังช่วงหน้าค่ะกับแชร์เย็นเย็น by DJ 3 DJ น้องใหม่ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยแล้วกันสำหรับใครที่อยากเห็นหน้าเห็นตา DJ 3หรือว่าพูดคุยเนี่ยก็สามารถส่ง SMS มาได้นะคะที่เบอร์ของ EFM ของเราหรือว่าเข้ามาที่ www.efm.atamedia.com นะคะเข้ามาพูดคุยกันได้เนอะสำหรับช่วงนี้ขอเบรกก่อนแล้วกันเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ช่วงหน้ากับที่นี่ค่ะ 94 EFM Great Gossip Great Music